สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ Saranromcoinchannel นะครับ ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ saranrom แปดแปดแปด นะครับ ถ้าเป็นคลิปเก่าๆที่ผมทำมายังยังมีแค่ไลน์นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อัปเดตสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ถ้าติดต่อ ไลน์ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ saranrom แปดแปดแปด นะครับ ก็ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ มีสมาชิกหน้าใหม่ๆส่งข้อความส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูทุกๆวันนะครับ ย้ำว่ายังส่งได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับบันทึกคลิปตรงกับวันที่เก้านะครับ วันที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ ก็ลงวันที่ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีพัสดุมาสองกล่องนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับมิถุนาต้องมีสามกล่องนะครับ แต่ว่าด้วยระบบขนส่งนะครับ แฟลชจะมาถึงก่อนนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์ลำดับที่สอง ส่วนที่จะมาส่งผมช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะเป็นเคอรี่นะครับ ก็ขอเอ่ยชื่อขนส่งได้นะครับ คงไม่ผิดอะไรนะครับ ก็แฟลชจะมาถึงก่อน ไปรษณีย์มาถึงอันดับสอง แล้วก็เคอรี่นะครับจะมาถึงลำดับที่สามนะครับของร้านผมนะครับ ร้านอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ก็วันนี้มีอันนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายหนึ่งรายการ แล้วก็อีกหนึ่งรายการอันนี้นะครับ ส่งมาขายนะครับ สมาชิกท่านนี้ส่งมาขายนะครับ ก็คือพี่เขาส่งมา ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแกะแกะกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แกะเอาเหรียญออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ พี่เขาส่งมาขายนะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูนิดนึง ส่งมาจากนนทบุรีนะครับพี่พี่ท่านนี้นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่งมาเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ใส่กล่องมาเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ส่งมาขายนะครับเพื่อนๆ ก็แพ็คมาค่อนข้างจะโอเคนะครับ แบบนี้นะครับ แพ็คเหมือนมืออาชีพเลยนะครับ ใส่กล่องแล้วก็มีการกระแทกนะครับ เป็นเหรียญอ่าสิบบาทสองสีนะครับ เป็นสิบบาทสองสีวาระต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญวาระอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ นะครับ โอเค นี่นะครับ ผมว่าพี่ เขาน่าจะมีเยอะแน่เลยนะครับ วาระนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ มีส่งมาให้ผมแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ส่งมา ผมไม่แน่ใจว่าหก ห้าสิบหรือหกสิบเหรียญนะครับ ของอ่าราชบัณฑิตตัวนี้นะครับ แล้วก็วันนี้พี่เขาส่งมาอีกนะครับ โอเคนะครับ มี เหมือนเช่นเคยนะครับ มีเลขที่บัญชีใส่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็ผมจะโอนเงินให้กับ พี่ท่านนี้นะครับ ที่ส่งเหรียญมาขายกับทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ก็ อาจจะ ไม่ใช่เหรียญหายากมากมายนะครับ ก็ยังพอหาได้แต่ว่า มันเป็นเหรียญที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ไม่อาจจะไม่ใช่เหรียญแปลกเหรียญหายากมูลค่าสูงนะครับ ก็ก็ลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆเผื่อ ไปเจอเจอแล้วก็จะได้เก็บไว้นะครับ มันแกะยากนะครับ <laughs> ขอ อ่ะใช่วาระนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เหรียญราชบัณฑิตนะครับ เนี่ย สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ ราชบัณฑิตนะครับ เจ็ดสิบปีราชบัณฑิตนะครับ เดี๋ยวผมจัดยังไงให้สวยงาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆนะครับ สักครู่นะครับ พอดีไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมานะครับ ว่า <laughs> จะจัดอะไรมากมายนะครับ สอง สอง สี่ ห้า แถวละห้านะครับ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับ เป็นวาระนี้หมดเลยนะครับ ผมว่าพี่เขาน่าจะแลกได้เป็นถุงเลยแน่นะครับ วาระนี้นะครับ แล้วก็มาสั่งทำตลับนะครับ สามสิบนะครับ สามสิบแปด สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบแปดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันยังมีตัวนี้อีกนะครับ ก็ดูดูเพลินๆนะครับ เพื่อนๆอย่าอย่ารีบนะครับ เพราะว่าผมแกะไปด้วยแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับ บางทีการแกะมันอาจจะช้าไม่ทันใจนะครับ อ่า นี่เป็นเหรียญสิบสองสีนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับวาระ อ่าตัวนี้ วิจัยข้าวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้คอรมอใช่หรือเปล่า อ่าครบ สำนัก สำนักนายกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาระธรรมดาตัวนี้ผลิตเยอะนะครับปกติตัวเนี้ยสภาพผ่านการใช้งานตัวนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าไม่แน่ใจว่าเจ็ดสิบห้าพรรษาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้กรมที่ดินนะครับมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับคู่กันกรมที่ดินตัวนี้เอเชียนเกมนะครับด้านหน้าจะเป็นในหลวงนะครับ พวกนี้ ผลิตเยอะนะครับ สมเด็จย่านะครับ ตัวนี้อากิคอล่าอากิกอล่าผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับนี่นะครับ รางวัลเพื่อพัฒนา อย่างยั่งยืนนะครับที่ในหลวงได้รางวัลนะครับอันนี้ขนส่งทางบกนะครับ พวกเหรียญสิบวาระเนี่ยผมจะ ค่อนข้างแม่นวาระนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนผมเริ่มเก็บสะสมเหรียญใหม่ๆอ่ะผมจะเริ่มจากชุด หกสิบเอ็ดวาระนะครับ อ่าตัวนี้อาหารปลอดภัยใช่หรือเปล่าอ่าอนามัยโลกนะครับ ตัวนี้อ่า กรมพระธรรมนูญนะครับ อันนี้อันนี้ครบครบหนึ่งร้อยปีประพาสยุโรปนะครับด้านหน้าจะเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ เนี่ยแล้วตัวนี้อ่าราชินีนะครับเจ็ดสิบห้าพรรษา อ่าเจ้าฟ้าจตุรนต์นะครับพวกพวกเหรียญพวกนี้ผมค่อนข้างจะแม่นวาระสักนิดนึงนะครับแต่ว่าบางวาระผมจำได้แต่ผมอะ นึกชื่อไม่ออกนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของผมการของการเก็บสะสมของผมอะผมจะเริ่มจากชุดเหรียญตัวนี้หกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระนะครับแล้วก็เริ่มขยับไปเป็นเหรียญพศผลิตน้อยนะครับการการเก็บของแต่ละคนมันมีจุดเริ่มต้นนะครับของผมก็คือเริ่มต้นจากตัวนี้ผมไปเจอเหรียญแปลกตัวนี้นะครับแล้วผมก็เริ่มเก็บ เก็บแล้วก็พอเก็บไปเรื่อยๆพอเก็บตัวนี้ได้ครบเอ้ย มันมีอะไรที่ต้องเก็บอีกนะครับการเก็บสะสมมันก็ถ้าเราชอบเรารักในในตรงเนี้ยเราก็มองหาไปเรื่อยนะครับมันมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือที่พี่เขาส่งมาขายนะครับแต่ว่าพวกนี้สภาพผ่านการใช้งานอ่ะราคาจะไม่สูงนะครับผมซื้อเข้าอยู่แค่เหรียญละ สิบสาม สิบสี่ บาทแค่นั้นเองนะครับถ้าเป็นเหรียญพวกนี้ยกเว้นเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเช่นตัวเนี้ยตัวนี้สภาพผ่านการใช้งานผมซื้อเข้าเหรียญละสามสิบบาทนะครับ ก็ถ้าแพงสุดก็จะมีครุฑกับเอเปกนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือกล่องแรกนะครับที่พี่เขาส่งมาขายจากจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นพวกเหรียญวาระตามที่ผมได้รีวิวให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวแกะอีกกล่องนึงนะครับกล่องนี้เป็นที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรที่ผม สั่งซื้อมานะครับ เหรียญตัวนี้ผมเคยทำคลิปรับซื้อบ่อยนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทแต่ว่าเนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีใครส่งมาขายนะครับ เนื่องด้วยเหรียญตัวเนี้ย เหมือนอย่างที่ผมเคยแจ้งไปอ่ะมันจะไปอยู่ในมือของพ่อค้าซะเยอะ ไปอยู่ในมือของพ่อค้า ไปอยู่ในมือของนักสะสมนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ เพราะว่า เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่อาจจะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเป็น สิบ บาทปีสามหนึ่งแพ็คเขียวนะครับ อันนี้ก็คือผมจัดหาตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ สั่งจองมานะครับ ไม่มีไม่มีใครส่งมาขายนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปของพวกเนี้ยเป็นแพ็คแบบเนี้ยจะอยู่ในมือพ่อค้าแล้วนักสะสมซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มี เอฟ ซี ส่วนหนึ่งที่ต้องการสะสมและให้ผมหาให้นะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งซื้อมานะครับ ไม่ใช่ส่งมาขาย นะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าจัดหาตามออเดอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หลายๆท่านก็ เคยเห็นผมรีวิวบ่อยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแพ็คเขียวนะครับ ผิวจะประมาณนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน อาจจะมีรอยบ้างนะครับ รอยกระทบ นะครับ ไม่แน่ใจว่ารอยกระทบจากถุงหรือว่าจากไหนนะครับ แต่ว่า ดูตามนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แผงนี้ที่ผมมารีวิวนะครับ คือมีเจ้าของแล้วนะครับ มีคนสั่งให้ผมหาให้นะครับ ผมก็จัดหาให้ เดี๋ยว ถ่ายคลิป เสร็จผมก็จะทักแล้วก็ส่งรูปเหรียญให้เขาดูนะครับ ว่ามีเหรียญมาแล้ว ยังรับอยู่ไหม ถ้ายังรับอยู่ก็เนี่ยก็ คุยกันรายละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่รับก็คือไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังมีจองมาอีกแบบ เกือบสิบท่านน่ะที่ให้ผมหาแผงสีเขียวให้นะครับ ผมก็ทยอยหาเรื่อยๆนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ผมไม่ใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้เลยนะครับ ผมก็ต้องเลือกนะครับ ไอ้มีเงินอ่ะซื้อได้เลยซื้อได้ แต่ราคามันจะสูงนะครับ เพื่อนๆจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ท่านที่ต้องการนะครับ ถ้าไหวผมก็จัดให้ให้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่คือผมจะพยายามหาที่แบบ ราคาลงมาหน่อยนะครับ แล้วผมก็มาบวกค่าจัดหาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นค่าจัดหาของผม ถ้าผมได้มาในราคา หนึ่งพันสามร้อย ผมจะขายราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือพูดตรงๆนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการให้ผมหาให้นะครับ แต่ว่าถ้า ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ผมก็ต้องขาย หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือธรรมดานะครับ คือถ้าท่านไม่รับก็ไม่เป็นไร ผมก็เก็บไว้ เพราะว่าอนาคต ก็อาจจะมีมูลค่าขึ้นหรือว่าลดลง คือผมก็ บอกไม่ได้ แต่คือผมก็เก็บได้นะครับ ผมก็ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถ้าสั่งมาแล้วราคาสูงเกินไปแล้วก็ท่านไม่เอา ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมผมก็เก็บไว้นะครับ ก็คือไม่ซีเรียสนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าแผงเนี้ย ได้มาไม่สูงมากนะครับ ได้ในราคาที่ผม ตั้งรับซื้อไว้นะครับผมตั้งรับซื้อทางช่อง YouTube หนึ่งพันสามร้อย นะครับตัวนี้ผมได้มา หนึ่งพันสามร้อย นิดๆนะครับผมก็ขายในราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็เดี๋ยวจะทักเข้าไปนะครับนี่นะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้ผมหาให้นะครับผมผมก็หาให้ได้นะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าราคาก็ต้องยอมรับได้นะครับเพราะว่า ไม่มีใครส่งมาขายเลยนะครับเพราะว่าเขาเก็บกันหมดแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในมือพ่อค้าแม่ค้านักสะสมซะส่วนใหญ่นะครับถ้าหลุดไปอยู่ในมือพ่อค้า ก็มีโอกาสออกมาหมุนเวียนได้ในราคาที่สูงขึ้นแต่ว่าถ้าไปอยู่ในมือนักสะสม คนมีตังเขาไม่ขายอยู่แล้วนะครับเขาเก็บไว้นะครับรอที่ลูกออกมาขายแบบนั้นมากกว่านะครับก็มันทำให้หายากนับวันยิ่งหายากนะครับตัวนี้นี่นะครับปีสามหนึ่งนะครับมารีวิวให้ดูนะครับกับคลิปนี้ เหรียญที่ส่งมาขายนะครับชุดนี้หนึ่งชุดนะครับจาก นนทบุรีนะครับแล้วก็อันนี้พี่ชายจากกลุ่มซื้อขายนะครับแบ่งปันมาให้อีกแล้วนะครับก็ มีอะไรก็แบ่งปันให้น้องตลอดก็ขอขอขอบคุณมากนะครับก็แบ่งมาให้ผมมาทำกำไรครับก็กำไรก็ไม่เยอะนะครับ เนี่ย ซื้อมาพันกว่าบาทอะกำไรแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับมันก็ไม่ได้มากมายอย่างที่หลายๆท่านคิดนะครับแต่ว่าผมอาศัยการแบบขายจำนวนมากนะครับกำไรเหรียญนี้สิบบาทกำไรเหรียญนี้ยี่สิบกำไรเหรียญนี้ห้าสิบรวมกันเป็นหนึ่งกล่องผมอาจจะได้กำไรสองร้อยอันนั้นก็คือ หลักการทำงานของผมนะครับผมทำแบบนี้นะครับกำไรมันไม่เยอะนะครับต่อเหรียญมันไม่เยอะนะครับแต่ต้องรวมกันนะครับสั่งหลายๆอย่างผมถึง จะได้กำไรสักนิดหน่อยนะครับไม่มากมายนะครับไม่มากมายอย่างที่ใครหลายๆคนคิดว่าช่องรับซื้อจะร่ำรวยจะอะไรไม่ใช่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูกับ เหรียญที่ส่งมาขายแล้วก็เหรียญที่ผมจัดหาให้กับ เอฟ ซี นักสะสมที่ต้องการ จะซื้อไปสะสมนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ราคาที่ผมจัดหาให้ ลองไปเช็คดูได้นะครับไม่ไม่ไม่แพงไปกว่า Shopee Lazada แน่นอนนะครับราคาจะพอๆกับในกลุ่มซื้อขายอาจจะแพงกว่าสักห้าสิบบาทประมาณนั้นนะครับ ลองลองลองดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับก็ลองทักมาเดี๋ยวผมจะ หาให้นะครับแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับเพราะผมต้องใช้เวลาหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ